ให้นักศึกษาประโยคป.ท.8 เปิดหนังสือวิสุทธิมรรค ไปที่หน้า 264 เริ่มตั้งแต่วิกุพนายะปนะ มโนมนายะเป็นต้นไป ส่วน วิกุพนาอิทธิกับ มโนมยาอิทธิ มีข้อแตกต่างกันดังนี้ ภิกษุ ผู้มีฤทธิ์ เมื่อจะทำวิกุพนฤทธิ์ก่อน ในรูปร่างทั้งหลายมี ร่างเด็กหนุ่มเป็นต้น ที่ท่านกล่าวไว้ ในปฏิสัมภิทามรรค อย่างนี้ว่า ภิกษุผู้มีฤทธิ์นั้น ละรูปร่างปกติเสีย แสดงเป็นร่างเด็กหนุ่ม หรือแสดงเป็นร่างนาค ร่างครุฑ ร่างอสูร หรือแสดงเป็นเพศพระอินทร์ เพศ เทวดา เพศพรหม หรือแสดงเป็นรูปสมุทร รูปภูเขา หรือแสดงเป็น ร่างสีหะ ร่างเสือโคร่ง ร่างเสือเหลือง แสดงเป็นพล ช้างบ้าง แสดงเป็นพลม้าบ้าง แสดงเป็นพลรถบ้าง แสดงเป็นพลทหารราบบ้าง แสดงเป็นกระบวนทัพต่างๆบ้าง ดังนี้ เธอจำนงรูปร่างใดๆก็พึงอธิษฐานรูปร่างนั้นๆขึ้น ก็แล เมื่ออธิษฐาน ออกจากฌาน ที่เป็นบาทแห่งอภิญญาอันมีกสิณ ในบรรดากสิณ มีปฐวีกสิณเป็นต้น อย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นอารมณ์แล้ว พึงนึกถึง สวดทรงเด็กหนุ่มของตนเข้า ครั้นแล้วในที่สุดแห่งบริกรรม พึงเข้าฌานอีก ออกแล้วจึงอธิษฐานว่า เราจงเป็นเด็กหนุ่มผู้มีรูปอย่างนี้เถิด พร้อมกับจิตอธิษฐาน เธอก็เป็นเด็กหนุ่มไป ดังพระเทวทัต เป็นฉะนั้น ในบททั้งปวง มีนาควันนัง ทัสเสติ แสดงเป็น รากนาคเป็นต้น ก็ในนี้ ส่วนบทว่า หัตถิมปิทัสเสติ แสดงเป็นพลช้างบ้าง ในบาลีนั้นท่านกล่าว โดยว่าแสดงเป็นพลช้าง เป็นต้นขึ้น ในภายนอกบ้าง ในการแสดงภายนอกนั้น เธอไม่อธิษฐานว่า หัตถีโหมิ เราจงเป็นช้างแต่ พึงอธิษฐานว่า หัตถีโหตุ ช้าง จงเป็นขึ้น แม้ในการอธิษฐานเป็นม้าเป็นต้น ก็ดุจในนี้แล นี้ วิกุพนาอิทธิ ฤทธิบิดเบียน ส่วนภิกษุผู้ใคร่จะทำมโนมัยฤทธิ์ ออกจากฌานที่เป็นบาทแล้ว ชั้นแรกก็นึกถึงกายแล้วอธิษฐาน โดยในที่กล่าวแล้วนั่นแหละว่า กายจงเป็นโพรง มันก็เป็นโพรงไป ครั้นแล้วนึกถึง กายอื่นอีก กายหนึ่งสอนขึ้น ในภายในกายนั้น ทำบริกรรมไปเสีย อธิษฐานโดยในที่กล่าวแล้วนั่นแหละว่า กายอื่น อีกกายหนึ่ง จึงมีขึ้นในกายนั้น เธอก็ชักกายนั้นออกมาได้ ดังชักไส้หญ้า ออกจากหญ้าปล้อง ดังชักดาบออกจากฝัก และดังชักงูออกจากคราบ ฉะนั้น เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวไว้ ในปฏิสัมภิทามักว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ นิรมิตกาย อื่นขึ้น อีกกายหนึ่ง จากกายนี้ ให้เป็นกายมีรูปมโนมัย มีอวัยวะใหญ่น้อยครบ มีอินทรีย์ไม่พร่องได้ เปรียบเหมือนบุรุษ พึงชักไส้หญ้า ออกจากหญ้าปล้อง ความรู้อย่างนี้ก็จะพึงมีแก่บุรุษผู้นั้นเองว่า นี้หญ้าปล้อง นี้ไส้มัน หญ้าปล้องก็อันหนึ่ง ไส้มันก็อันหนึ่ง แต่ว่า ไส้มันเราก็ชักออกจากหญ้าปล้อง นั่นเอง ดังนี้เป็นต้น ก็อุปมาในบาลีนี้นั้น ท่านกล่าวเพื่อแสดงว่า ไส้หญ้าเป็นต้น ย่อมมีรูปร่างเป็นเช่นเดียวกันกับหญ้าปล้องเป็นต้นฉันใด รูปมโนมัยก็ มีรูปร่างเป็นเช่นเดียวกันกับผู้มีฤทธิ์ เหมือนกันฉันนั้นแล นี้มโนมยาอิทธิ ฤทธิมโนมัย ปริเฉทที่12ชื่ออิทธิ วิทนิเทศ ในประกรณ์วิเศษชื่อวิสุทธิมรรค อ่านข้าพเจ้า ทำเพื่อประโยชน์ แก่ความปราโมทย์แห่งสาธุชน ดังนี้